ไม่ว่าคุณต้องการมันหรือไม่ก็ตาม ขอแนะนำให้คุณนำเครื่องดูดฝุ่นนี้กลับบ้าน เครื่องดูดฝุ่นไร้สายและพกพาได้ มีพลังดูด 65,000 ปอนด์ทำความสะอาดฝุ่นและเศษได้ทุกซอกมุม ไม่มีเชื้อโรคในถังขยะอีกต่อไป ยังสามารถใช้เป็นเครื่องเป่าผมได้ ที่ที่เข้าถึงยากเช่นช่องหน้าต่างและคีย์บอร์ด แค่เป่าก็สะอาดแล้ว สามารถใช้เพื่อขยายสิ่งของต่างๆ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายเครื่องนี้มีประโยชน์จริงๆ ฉันซื้อมา4 ครั้งแล้ว ฉันมอบให้กับครอบครัวและเพื่อนฝูง ทุกคนพอใจมาก สะดวกมากด้วยการออกแบบไร้สาย จึงสามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา คุณสามารถทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีหัวแปรงที่แตกต่างกัน สามารถทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆ ได้ดีขึ้น พลังดูดมันแรงมาก รุ่นอัปเกรดล่าสุดสามารถฉีดแก๊สได้ ฟังก์ชันการฉีดไอเสียและก๊าซในตัว มันใช้งานได้จริงมาก นอกจากจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นแล้ว ใช้เป็นปั๊มสุญญากาศและปั๊มลมได้ ครอบคลุมมากและใช้งานง่าย สะดวกที่จะใช้ตั้งแคมป์ที่บ้านหรือกลางแจ้ง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง ใช้ต่อเนื่อง 15 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง น้ำหนักเบามากและพกพาสะดวก หากสั่งซื้อวันนี้จะได้คูปองลดครึ่งราคาด้วย วันนี้วันสุดท้ายแล้วรีบไปซื้อในเว็บเลย